การพิจารณาความแท้นะครับ ก็ดูความเก่านะ ดูธรรมชาติ แล้วก็ตัวล็อกเก็ตเนี่ยมองไปก็จะเหมือนมีฟองอากาศนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ นี่เป็นรุ่น3ลายเซ็นตรงนะครับ มีความเก่า มีฟองอากาศเล็กๆๆนะครับ อันนี้เป็นแบบเปลือยนะเป็นแบบหลังเปลือยนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นหลังเปลือยนะ นี่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมก็ลักษณะการดูก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็นรุ่น3ลายเซ็นตรงสี่เหลี่ยมก็ อันนี้ก็มีรอยบ้างเป็นธรรมดานะครับของล็อกเก็ตแต่ดูธรรมชาติของฟองอากาศนะครับ มีฟองอากาศมีความเก่านะครับ ก็จะมีทั้งฉากฟ้าและฉากขาวนะครับ ก็มาแนะนำให้แฟนเพจนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ